เดี๋ยวนี้
มาอีกแล้วครับโอ้ยตามคนดังเนาะ
ครับผม
สวัสดี
เออ
เออ
ตำบักหุ่งแซ่บหลายบ่
เออตามห้องแซ่บแล้วกัน
กินอิ่มแล้วบ่เขา
ไว้
เออ
มาฮอดกับน้ำก้อนเนาะไก่ย่างตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วแซ่บหลายไปไกลมันได้ก็ต้องวนกลับขึ้นมาคือเก่า
ตำหงไก่ย่าง เออ
ขึ้นฮอด
กินอิ่ม
กับข้าวแซ่บนี่ล่ะ
กินอิ่ม
อย่าเฮ็ดแซ่บเด้อทีหลังเด้อ อืม
โอ้ยก็ไม่กินดูโพด
โอ้มันแซ่บเนาะ เฮ็ดจังไดต้องแวะมาล่ะแซ่บเลยคิดฮอดแห้งคิดฮอดกับข้าวแซ่บ
บ่โหติคนต่ำเมื่อย
อันนี้บ่ฮู้เด้ออันนี้ขอให้แซ่บอย่างเดียวเออ
บ่ อ๋อแวะมาโลด
เออครับผม
ขอบคุณหลายๆที่แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวมากินข้าวกินปลาก็ได้
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
กินบ่มีปลาก็กินตำหุ่งไก่ย่างนั่นละ
เออ
เออลืมตำบักหุ่งไก่ย่าง
เอา
เออ
อิ่มแล้วสิเว้าความฝันให้ฟังแน่
เออ
ป๊าด
เอาฝันว่าจังไดเกาะบัดนี้ฟังบัดนี้ความฝันนะครับ FC ครับ
เนื่องมาจาก
โอ้
อืม
ว่าเมื่อ
ออกคลิปไปคลิปที่แล้ว
ออกคลิ
อ่า
ปไปคลิปที่แล้วนี่
อืม อืม
คือ มัน20
อ่า
โอ้ที่
70
โอ้ที่ปล่อยไป
50เนาะ
เออเออแมนดู
อ่า
ที่ปล่อยไปนะ
ครับ
ครับ
ที่นี่เอา
ผม
อืม
เลขตัวนี้ล่ะ
อืม
ซึ่งนี่ล่ะมา
ไปเสี่ยงฝันติ
นอนสิ
ป๊า
คือมันก็มาฝัน
อืม
เมื่อคืนนี่บัดนี้
โอ
โอ
อ่า
้
้ฝันเมื่อคืน
โอ้ล่าสุดเลย
มันฝันว่าได้ของ
อืม
ได้ทอง
โอ้
หลังจากที่ปล่อยคลิปไปแล้ว
ครับผม
เออ
อืม
หลังจากที่ปล่อยคลิปไปแล้ว
เออ
อ่า
เอาฝันว่าได้ทอง
เออ
อ่า
ได้แห วนทอง
ปาด
ถูก
โอ
โธ
้
กัน จกเอาอยู่ในขี้ตมเด้
โอ้
ก้มลงจกในขี้ตมจกขึ้นมา
อืม
อืม
เป็นแหวนวงใหญ่เด้
อืม
เดี๋ยวมาบ่ได้ล่างเด้
เออ
ไม่ได้ล้าง
เป็นทอง
แต่ว่าเหลี่ยม
ขนาดน้อยกี่ตมอะไร
จกไปไม่ก็น่าจกไปอีกดึงขึ้นมาอีก
เออ เออ
เป็นแหวนวงใหญ่เอามาใส่ มือเจ้าของล่ะ
เออ
อืม
บาดนี้จกลงไปอีกเทียที่สาม
เออ
ดึงขึ้นมาอีกได้อีก
โอ้โห
ได้แหวนสามวง
คืนน่ะนะ
ปาดโธ
มือคืนนี่ล่ะ
ป๊าดโถ
มือคืนนี่ล่ะ
จกสามเทีย
แม่จกสามเทียได้แหวน
ติดแหวนขึ้นมาน้ำมือทั้งสามวงเลย
ก็เลย เอามาสวมเบิงสวมใส่นิ้วเบิง
ปาดโธ
อืม สามวง
แล้วก็ เลยดึงออกแล้วก็เลยกำเอา
โอ้
ฮะ
โหมันสวมได้แล้วก็เลยถอดไว้
แม่น
เขาได้เบิดซุวงเลยบ่ในมือ
เลย
แม่น
โอ
อืม
โอ้
พอ้ดีกันปั๊บเลยแต่ละนิ้วแต่ละวง
เขาแม่น แม่น
อืม
ทีนี้ผมว่า
อ่า
เอ๊ะ มันสิบ่เป็นเลขตัวที่เฮาเสี่ยงนี่บ่
โอ้ยจักเหลียวบัดนี้
ลองเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อ
เออ
ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อ FC เด้อ
ครับผม
เพื่อ
โอ้
คิดว่ามันน่า บ่2070หรือ50นี่ล่ะ ที่ปล่อยคลิปออกไปเห็นบ่
อาๆ
มันแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมี
อืม
หยัง245อยู่แม่นบ่
245 เออ
245 อยู่เด้
ตัวต่องวด
แม่นอืม
มันฝันต่องวดน่ะ 245เอา245มาเสี่ยงมันมาได้อันตัว
อืม อืม
ตำรวจจับ
ฝันว่าแม่นที่ว่าฆ่าคนตาย
เออ
เออ
แล้วก็ฟันอีดาบฟันเขาตายแม่นบ่
เออ
อาๆ
อืมแม่น
คนตายก็เป็น ผู้ชายตายก็50แม่นบ่ล่ะ
เออ
อืม
แต่ว่าเขาก็บอกว่า ไอ้คดี
อืม
นี่มัน20ปี
เออ
อา
อืม
อายุ70ปีเจ้าจังสิได้ออก
เออ
ก็ว่าจั่งซี้
อา
เออ
คลิปที่แล้วเด้เนาะ
ครับผม
ครับผม
ที่เฮาออกไป
ก็เลยมี270
นั่นล่ะก็เลยมี
อืม
เออก็เลยมี 20มี70มี50
2070 50ทีนี้ เอาตัวนี้น่ะมานอนเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนนี้มันเป็นวันเนื่องจากว่ามันเป็นวันพระ
ครับผม
ครับอืมเออ
เมื่อคืนวันพระมันบอกผมก็เลย
เออ
ไหว้พระไหว้หยังแล้วก็นอนเสี่ยงเบิ่ง
เออ
เป็นสิละนอนผู้เดียวมักจะฝันแม่น
อา
โอ้
ครับผม
แล้วสิได้นอนผู้เดียวตัวนี้
อา
นอนผู้เดียวมักจะฝันแม่น
อืม
อ๋อไม่
เออ
ว่าวันนั้นในบัดเนี่ยนอนผู้เดียวอีหลี
เออ เออ
มี
เออ เออ
ทั้งทีเนี่ยมันก็เป็นทีแบบ
อืม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
ตีธง
ทีสามเหลี่ยมเป็นที
โอ
สามเหลี่ยมม้หาเฮง
รูปธง
ครับ
รูปธง
อ่า
รูปธงชัย
โอ้ครับผม
ครับผม
เนี่ย เป็นการลงไปเนี่ยเห็นบ่
อา
ค่ะ
ทางพุ่นก็
ครับ
ทางพุ่นไปวัดคำชะโนดเด้
อา
ครับผม
ทางนี่มันจะไปวัดดงหนองตาลเด้
เออ
อา
ไปมาเมื่อยๆก็แวะมากินเขา
อา
เออกินข้าวตรงไหนก็
กินตำบักหุ่งก็ยัง
เออเอา
แวะไปแวะมามาฮอดพอดี
อยู่ไสก็ละบ้าน
กินอิ่มแล้วก็ให้เลขพร้อม
อืม
อยู่จุดใดของระหว่างคำชะ
เออ
เออ
บ่แม่นว่าให้เลขหรอกบอกความฝันให้ฟัง
โนดกับ เออ
เราความฝัน
ให้แนวทาง
เล่าความฝันให้ฟัง
อืม
เพื่อผู้ใดมักนำคือกัน
ครับผม
แม่น
อืม
ตำบักหุ่งอยู่ไสก็ตำบักหุ่ง
ห่วยอยู่บ้านย่างซ่องนี่บ้าน
อืม
อา
ยางซอง
อ๋อบ้านยางซอง
ตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
อืม
อา
ครับผม
ร้านพ่อเพชร
ครับผม
ส้มตำแซ่บแซ่บ
สังเกตง่ายๆมันจะมีไอ้มาแต่
เออ
นาบัว
เออ
มาแต่ทางคำชะโนดมานี่
ครับอืม
มาหอดบ้านนาบัวมัน
ครับ
บ้านยางซ่องทางเขายางซ่องใส่มือนี่ต้นน้ำสาดอก
ครับผมสังเกตเห็นป้าย
ต้นจามจุรีใหญ่
งานตามจุลี่บ่
สังเกตเห็นป้ายไก่ย่าง
อา
พ่อเพชร
แม่นส้มตำอุดรเขียนไว้นะ
ส้มตำอุดรนะครับพี่แวะไปแวะมาครับ
แม่น พ่อใหญ่เพชรพ่อใหญ่หวงงอกๆเนี่ยยืนย่างอยู่นี่
ครับผม มีผู้เดียวเป็นบ่ครับ
มีทั้งลูกพี่ลูกน้อง
<laughs> เออคือว่าตัวพ่อเพชรฝันเมื่อคืนนี้
นี่
พ่อเพชรก็เลยว่า เป็นเลขที่ปล่อยไปนี่
ครับ
คงสิมาคู่ใดคู่หนึ่ง
นั่นล่ะลองเสียงเบิ่ง น่า
ครับ
จะเข้าแล้วล่ะ
ครับผมอืม
อืม
คิดว่า
แต่ว่า
ค่ะ
เลขคลิปที่ออกไปนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
มันต้องเข่าแน่นอน
อืมอืม
เพราะว่าฝันได้ทองมันบ่
อืม
อืมอืม
ครับผม
ฝันว่าได้แหวนทอง
อืม อืม
สองสามวงนี่
ครับ
ดึงจากขี้ตมขึ้นมาโดยบ่ได้ล่างเหลี่ยมมากๆอยู่ไหม
อ่า
เออติดดินขึ้นมาเลย
มันแปลกไหมมันแปลก
อ
เออื
ม
อย่างว่าติดดินขึ้นมาเลยว่าเถอะ
แม่นบ่
ขี้ตม
ดึงจากตมขึ้นมาเนี่ย
เออมันก็ดินนั่นแหละขี้ตม <laughs> จากขี้
เออจาก
อ่า
ตม
ขี้ตม
ดินขี้ตมมันเลยติดขึ้นมา
มา
โอ้เหลี่ยมภาพเลย
ดึงขึ้นมาเหลี่ยมมาอยู่บ่ได้ล่าง
ครับผม
อืม
ใส่ได้เลย
ครับผม
อื
ดึงออกมาเลยก็เลยกำเอา
ม
อืม
โอ้ไปท่อง
ได้ทอง
แต่ว่า
สามวงเลยเด้
สามวง โอ้แหวนขออภัย
อืม เอ้า
ยังอีกอาจารย์สบาย
คือว่า270เขาก็บ่ได้ลงติ
จังเลย
ถ้าได้ลงก็20กับ70กับ50
เออมันสิอยู่แน่ล่ะมันสิออกอยู่หั่นละ
มาอยู่ในหันอ่า
อ๋อเนาะครับเนาะ อืม
ออก
โอ้เสียงชุดนี้ได้แหวนทอง
แม่น
อืม
โอ้
ฝันดีหลาย
ฝันดีครับครับ FC ครับ
ฝันดีตัวฝัน
มันเป็นวันพระพร้อมเด้เมื่อคืนนี่
เออเพราะว่าเสียงวันพาน่ะมักแม่นแม่นบ่
เป็นวันพระพร้อม แม่นส่วนมากแล้ว
อืม
อืม
ถ้าฝันวันพระเนี่ย
อืม
มันจะแม่น
อืม อืม เมื่อคืนนี่14ค่ำพุ่นซ้ำวันพระใหญ่ซั่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
แม่น
อืมแต่ว่าภูมิอยู่นี่แต่ว่าดีคักเนาะ
อืมลูกค้าหลายคือหยังนี่
ลูกค้าหลายเพิ่นให้ประจำ
บ่ได้เศร้ามือเศร้าหยัง
อืมไล่แมงวัน
บ่เป็นไรแมงวันดิหายไกล
บ่
<laughs>
บ่มีหอดเวลาอะไรแมงวัน
เออ
แมงวันบ่มี
<laughs>
บ่ได้เศร้าแล้วย
คิดว่า
เออื
นย่างใกล้เนาะก็ย่างอ้อมล่องคล่องล่องคล่อง พอนนก็ตำหุ้งแน่ว่า
เนี่ย
เออ
เล่นหัวซักหัวขวมไปตัวบัดนี้ผู้เดียว
เออ ว่าสินั่งก็บ่ได้นั่ง
โอ้ยบ่ได้นั่นล่ะมันดีแล้ว
<laughs>
บ่ต้องไปนั่งหาวดอก
ครับผมเออ
แต่ว่า
นั่งเอาเออ
บ่มีตัวใดเพิ่มเติมแม่นบ่
อืมคิดว่า
คิดว่า หรือสิแปลตัวใดเพิ่มเติมบ่
มันสิมีอีหยังอยู่บ่มันก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเลขที่ปล่อยออกไปนั่นล่ะ
อืม
อืม
คือได้แล้ว
แม่นเพราะว่ามัน
ได้สิ่ง
ได้ทองไหม
เออ
ครับ
อืม
ได้
ผม
เนาะ
บ่เกี่ยวกับแหวนสามวงแม่นบ่
เกี่ยวบ่หรือจังได
แม่นบ่แอดว่าบ่
เออเพราะว่าแหวนมันสามวงเด้
อ่า
เฮาสิวางใน30ซั่นบ่
มาจากแล้วมือก็สิว่าห้าสิแหวนก็สิสามก็สิว่าเนาะ
30 ก็เลขอัน
อ่า
ฮะ
นั่นขึ้นรถเพิ่นนั่นเด้
นี่
อ่า
3061ก็เสียงเอาแต่แม่
เออโอเลขขึ้นรถอันร้อยพญานาคขึ้นรถน่ะ
เออ
แม่นก็ต่อ
จากว่าร้อยพญานาคร้อยหยังเฮาบ่เห็นเนาะ
ก็ต่อพุ่นตัว
เออเฮาเห็นห้อยขึ้น
นี่คือ
จักห้อยอิหยังล่ะ
อืมเป็น 630
ห้อยแปลกๆ
อืมก็เป็นไปได้ที่ละเนาะ
อืม
เอาตามที่พ่อเพชรว่านี่แหละเนาะ
ก็
อืม
อืม
บอกไปได้ว่ารูดศูนย์
เออโอ
เออรูดศูนย์
นั่นว่าล่ะ
้ครับผม
ตัวเดียวศูนย์หน่อยสิอาจารย์ส้วัยเขียน
โอ
ฮะ
ไว้หน่อยสิตัวเดียวศูนย์
ศูนย์
ศูนย์โคโล
อืม
อืมศูนย์โคโล
อ๋อ
อืม
แม่นบ่ซั่น
ศูนย์โคโลแดงกิ่งขึงเอา
อืม
จะลืมว่าได้แหวน3 วงเด้อพี่น้องเด้อ
รูดศูนย์
อ่า เนาะ
มาได้แหวนสามวงมันมา
อ่า
อย่าลืมว่าแหวนสามวง
ดึงขึ้นมา
อ่า
คือความหมายก็คือว่าทั้งแอดมินก็เลยว่า บอแม่นสีสามมาบอนั่นนะ
เออความหมาย
อ๋อ มันเป็น30ซะบอกว่าติ
เออกะสีสามจักแล้วว่ามือหานิ้วก็สิตีกันตัวเราก็สิบ่สามหานบ่
เออ เออ
เอา เป็นไปได้
เป็นไปได้เหรอ
คือกันนั่นละ
เออ
เป็นไปได้บ่
เพราะมันเป็นความฝันเนาะ
เออเป็นไปได้บ่ถามผู้ฝันกันเนาะ
เอาก็หยิบดึงจากขี้ตมขึ้นมาเป็นทอง
อ่า
เออ
เหลี่ยมมาบๆเลยเนาะ
เออ
ดึงเอาจกเอาอีกดึงขึ้นมาอีกก็เป็นอีกเนาะ
เออ
เออ
เป็นทองเนาะ
เออเออ
ครับผม
<laughs> กูได้ทองตัวนี่วะ
ปฏิวัติ มันสิหลายอันหลายอย่างเนาะเอามือนี่ล่ะไปเอาหลายอย่าง
เออ
ดึงขึ้นมา
เออได้สามวง
เอามาสวมสวมสวมเบิ่งสองสามวงสามวง
อ่า
สามวง
อ่า
แล้วก็ได้ดึงออกมากำออก ก็เลยหัวเมียสนดอกว่า
ได้แล้วล่ะกำเอาแล้ว
อ๋อได้แล้วได้แล้วเนาะ
อ่า
ครับ
สวมเอาแล้ว
เลยกำออก
สวมมาแล้วเรียบร้อยอย่าตีไปหลายมันตีนั่นเนาะ
อืม
อย่าตีตามไปจะปนตีละ เอาศูนย์วงกงทั้งศูนย์ใหญ่ศูนย์น้อยบาทนี้
อ่า
ศูนย์อ้อมศูนย์ เอาแหวนนะครับด้วยที่ครับสามวง
เอาจังซั่นล่ะ
เอายกซะก่อนยกซะก่อน
ครับผม เอายกซะก่อนไหมล่ะโอ้
เอา บ่ว่ามันแล้วแล้วไหม
ยังอยู่
อ่า
เออไล่มาจะจ่าพระพุทธคุณ
อืม
เอา
ผู้เฒ่ามาเลย
อืม
เสียงเอาเด้อ
เออ
ยังไง
งวดนี้
ให้เพิ่น
ประจำวัน
เออ
โอ้ยเอาครับอยู่
ที่
ให้เพิ่นพรานไปซะก่อน
ที่ครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรครับอยู่ที่ครับ
อืม
แห่งว่าโตที่
เออ
ได้นี่ละ
เออ
เอาไปเสี่ยงเบิ้งได้แล้วพอฝันว่าได้แหวนครับอยู่ที่ครับ
ได้แล้ว
บังหน้าเจ้าของไว้ก่อน
ครับผมเอาง่ายไปบ้านนี้ครับ
เอาใหญ่มาบัดนี้ใหญ่มา
เอาใหญ่
โอ้ ขอบคุณหลายครับผม
เอาใหญ่ไปทางไหน
ใหญ่มา
เออ
บ่
เออ
จ้าเอาใหญ่ไปทางนี้ไป
เอาตรงไปตรงไปตรงไป
อืมเอา
เฮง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 
เฮงเฮง
ผมเนาะ
เอา
ปังปังรวยครับผม
ค่ะ
อ่า ผม
สวัสดีค่ะ
ประจำวันที่เท่าไหร่นี่
17ครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆด้วยกันครับผมสวัสดี
ค่ะ